หน้าหวยเนาะตามผลเขคือเกา่าวันนี้ทีอปืนรบไปหน,นักนิหน่อยแต่ว่าขอนกเจานะ้าเนาะจ้ะเอ๊ยไปลองย่างที่ดู เพืนะ่อนเลยเนาะเพื่ออแล้วดีอีเพื่อไปอต่อพีอ้อเพื่อไปหน,น้า ยากับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสู่คนเนอสวัสดีนะครับกัสบายดีพ่อพี่น้องสบายดีนะครับสบายดีนะครับสบายดีสวัสดีจ้าน้องนทิ้งออกมาหน้าออกมาหน้าพี่น้อง น the right ้ำหัวกระคืนพี่น้องเพราะว่าน้ำเซ้มันหมากเนาะพายุเข่าแต่ว่าทางบวรอนนี่ยบวแห้งบันไดเนาะฝ้นบวแห้งพายุเข่าแต่ว่ามันดิ้นเด้อเห็นนะดิ้นมากสองสามเมื่อแต่ว่าดิ้นค่อยๆพี่น้องมื่อกาเฮ็ดใหนบวหนามกับบันได้แห้งบันไดเนาะซึ่งน้ำเซ้มันยิงกระนเมื่อคืนนี้มันก็ไหลลดลงมันก็ไหลลงเ่าก็เอาจิ๊บลงแล้วก็เอาต่อนแต่ก็มาเบิ่งต่อนเบิร์นจิ๊บนะน้องหัว นะมันได้แล้วแต่ก็ออกมาเผาหน้าเลยคือเก่าเนี่ยพี่นออ้องด้วยจระเขาก็บาทันเนี่ยหน้าทองนี้บาทันเนี่ยพ่อเกี่ยวเนาะเดี๋ยวจะนอยเาจาังสิไปเบิง่งตอนเบิ่งเก็บเ <c oughs> พาะเนาะแลาวมันสิได้พ่อได้กินอยู่บ่ก็แล้วมากินเนี่ย <c oughs> อตอนนี้นนกําลังิิไปย่อมึงตอนนะว่ามันสีมานหรือบบเขาก็บโงามมาได้พี่น้องเออไม่ต่ยะเอาหน้าหงอยเรืองอัดตอนอยู่พูยบอดไในเนาะท้องแบบบิดไทพูยเขาพอกเพอ,พอาจะ ใส่กับมอยจักรันใส่พี่น้องเพราะว่าหน้าน้มถั่มเนาะใส่เขาก็ยาน้นามาัดถั่มอีกางนก็ได้ดีเว้ยเอาหัวออกมาหน้าหวยไปเที่ยวมังตอนก็หนามไรอยู่ประเดี๋ยวเบิ่งนามในต่อนเป็นตะไลผมมีปูมีปลาอยู่พี่น้องมันคือโบโลกโบลิล้ม อะลงยามเลยไหมฝนลองขอดแม่ดูแม่กันที่นอกที่นี่จักตัวอยู่บนนอ มันกวนใช่ไหมูเห็ดอ่องหลง <c oughs> กี่ตัวพ่ออ้อยพ่อยามเมื่อมึงเต่าี่กระด้อยู่ประมาณถวยน้อยหนึ่งเนาะกระสิวมันแดดบ่จากจกําเจิดศิโดกน้ำก็คือจังบาพอด,ดีพองอ่ะลงไปได้ดูโต๊ะเลย ไปอู้ตอนเไพอไปอู้เนาะแน่นอนว่าจะไปยามจิ๊ดมาดื่มกันเนาะซึ่งตอนยามยามจิ๊ดอ่านสิบับอิตายพี่น้องเลยเพราะว่าคนเดียวเพราะว่าเราี้ไปคนเดียวนะเพราะว่าน้องน้ำเคิงมาน้ำเนาะเราไปเอาไปน้ำมาดเลย พอได้ออ้ใช่พักกันแยงอาหารเพื่อนได้เด็ดเด็ดเนาะไปแล้วก็กลับกันดีกว่าอึ๊บเดี๋ยวันมาัตยานจีบลราพี่น้องบูบาสีได้ดีบอลเนาะไปยามผู้เดียวเพื่อนได้บ่เฮ้ยบ่ไปพยายามเดียวเพื่อนเนาะหน้ามันเดินหนิ่งเนาะ มันได้ยักหน่อยมันสีได้ปุจ้ะเฮ้ยมีวิปปบวับวิบวับนี่กระตาพร้อมเดี๋ยวตั้งจิบตังต่อนใส่ใส่อัตว่อนไปใส่น้ำมือมือเตะอ้เ,เออกับพอเ็กอ๋อยู่เนาะก็ไ้อ๋ออยู่เนาะเดออี๋ยวกาซีเจ็ดไมโน่กินอันนี้เนาะ ตอนเที่ยงนเนี่ยพี่นอ้องเอ้ยเกล็ดมิโนโอ,อ๋อใส่กระบังไม้ไผ่เนี่ยเนาะเรียกว่าลามลามกินเนาะสีลามกินมือนอ๋อใส่ผักกันเนี่ยใส่นี่ะอ๋อปลาหน่อยอ๋อปลาสิวเดี๋ยวจะน่อยบารอนจะพยายามตอนน่ออีกพี่น้องเอ้ยตอนสิเพศพยายามมาเติมกันอีกเนาะไอ้มันอันนี้อันนี้ก็พออันนิไอ้ตอนเพศเนี่ยคืพยายามมามาต่ออีกแมลงพิงกินกันอยังฮะ ตมปลาคือเบาเสียงคือเขียดคือ,อยังน่ะเป็นยังว่ามันเป็นยังเบาเสียงคือเขียดกลับวเสี้ยวมาดอนจะไปยามอีกพี่น้องเลยสำหรับคลิปกินคลิปเผ็ดกินกลับไปเบิังคลิปหนาเลยพี่น้องเด้อเห็ดเป็นซองอีพี่เนาะว่าขีดขีดล่ามปลาเขาก็ไปเบิังคลิปหนาพี่น้องกับฝาก กดไลา์กดติดต,ต,ตามเห็นว่าเนาในเดอ้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ấy. ตอนนี้ลูกสาวกับรับพี่น้องเนาะร่มกับเย็นเนาะนี่นลูกส <laughs> าวรับเดี๋ยวจะนอนจะไปอีกพยายามต่อตอนนี้ก็เพ่นตึงๆเลยเนาะเยาไปยามต่อนมาเติมกันอีกเนาะทำเสร็จมาเติมไปเห็ดกินอนะไรพี่น้องเติมก็ตัวน,นี้ฮะเอาตะเกียไปใช้เลย ไปเบิ่งตอนเที่ยงมันฉีดมานในบ่อเนาะไปดิล่ะไปโอ้เอาคนไปน้ำแล้วพอคนไปไปถ่ายน้ำเนาะสองคนไม่รู้คนอันนี้ก็เป็นอันนี้เบี้ยบักพริกเด้อพี่น้องเนาะนี่ไปปลูกยามแหลงพี่น้องบักพริกกะไว้ปลูกอยู่นะเห็นดะน้ำเสียหน้าแซงเนาะกะไอ ร่มกัออกไเนะหัวรมออกลงวันถ้าเอิวมาหัวร่มออกเดิมมีร่มเดิมชิ้าวเดือนเจียงเดือนหนีไหนดินี่มเดือนยังวะเออม่นเดิมชิวดฝนแลเดิมชิวดฝนแหี้พี่น้อง ใส่มันมีประตูนีสิมันต้องมุกเพาเลยเติมกันพี่น้องเลยเอาไปล้างกินล้างกินดุ๊ดแชะคนนี้างใส่กระบังไม้ไผ่ใส่ผักกระแยง บดีกินขามหนึ่งโอ้จ <horror> ิตกไปไปไปป้ากับปถือถีเนาะเี๋ยวบรีอัดบอมีปลาบอด้ดูมอกันดีกลัวพี่น้องปถีเนาะ mãi là nè phi nhau mặt này là mặt xíu ba nó ghé vào miệng hơi kính ba con mày nèn tìm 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 mày ขึ้นพอดีพอง่าชิงหนามัน่อไรเป็นไรเนาะหนามันลายอแห้งของอยปลามันกับรืว่ามันมีปลาพ้แต่ว่าหัวล้มกะลบอยู่น้ำปกติถ่าลบเนี่ยีปลามันชิลบถ่ามันล้นเนี่ยจีบกับโบถือขยองเลยอ่าเดอเอาถวย่มาใส่เอาถวยวะ อ่แอนไปแม้สักตัวหนึ่งนะ <c oughs> เหลือปลาแล้วห้าก,กัสีเอาไปเอือบเนาะแล้วก็กิ่น้ำปลากินพี่น้องเลยปูอูใส่กระวังใไในะ้ไผ่เนาะตาเบิงอีพี่หนาพี่น้องคลิปหนาเนาะคลิปเห็ดเมนูอ,อาหารบานน้านาเอากะรสำหรับคลิปนี้กัษย์สียาดในจบลงเพียงเท่านี้เลยเนาะ เพร à, à, าะว่าถ้าเอาเลือกเด้เรากระชีพทายลิปอีกต่อไปพี่น้องเพราะมันกระชีเงาเกินไปเนาะกาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของพวกเราในเด้อขอบใจขอบคุณที่เ่งพวกเราจจบลิปพอกันลิปหนาพี่น้องสบายดีสบายดีนะเบยสบายดีพอกันลิปหนา